ครับผม
สวัสดีครับลาเต้ครับผมเอา
คิมครับ
ลาเต้ครับเอาใหม่
คิมครับ
อ่าฮะอ่ะถามต่อเลยวันนั้นเราเคลียร์ใจกันหรือยังไอ้เรื่องลบไลน์ไม่ลบไลน์
คือจริงผมผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเราไม่ได้คิดอะไรเยอะผมก็ ก็ไม่ได้คิดอะไรดูแบบว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่แบบว่าต้องมาทะเลาะหรืออะไรกันใช่
อืมเขาเขาอาจจะหมายถึงว่าแบบไม่ได้ทะเลาะกันแต่เขาอาจจะหมายถึงว่าแบบเราแบบว่าได้แบบ คุยกันเรื่องนี้บ้างไหมว่าแบบว่า
คุยกันหรือยัง
อ๋อ
ว่าเราเห็นเราถามว่าเธอ
เออ ลบทำไมนะอะไรอย่างนี้แบบว่า feel นั้น
อันนี้ต้องให้พี่คิมเป็นคนพูดว่าลบทำไมเพราะผมก็ไม่ไม่สามารถที่จะ
คือผมรู้สึกว่าแบบไม่รู้ว่าแบบ
รู้ได้ อืม
เราพิมพ์รู้เรื่องหรือเปล่าไงก็เลยแบบเออลบก่อนเดี๋ยวพิมพ์ไปใหม่
แต่จริงๆก็คือแค่จะอวยพรอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ก็แบบเราให้ของขวัญวันเกิดเขาไปแล้วเราก็แบบก็อยากแบบว่าเอออวยพรนิดนึงอะไรอย่างนี้แค่นั้นเองครับ
อืม
อ๋อก็เลยพิมพ์อวยพรไปใหม่
ก็เลยโทรไปแทน
โทรไปแทนเหรอได้ยินเสียงดีกว่าเห็นไหมล่ะ
ใช่ อะไรนะครับ
ได้ยินเสียงดีกว่าเห็นไหมล่ะ
โอเคผมไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรเลย
อันนี้ตอนนี้เสียงสอง
เสียงปกติ
<coughs>
แต่เรียกว่าตอนนี้เราน่าจะแบบเหมือนเจอกันแบบแทบทุกวันเนอะเพราะว่าต้องเข้ากองด้วยถูกปะ
ใช่ครับนอกจากนอกจากไปกองก็แบบมีนัดทำคอนเทนต์กันด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ อืม ไม่ก็กินข้าวเลย
อันนี้เรื่องกินข้าวที่เห็นว่าแบบประจำอยู่แล้ว
ประจำอยู่แล้วประจำอยู่แล้ว
ประจำอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้เราจะได้เห็นคอนเทนต์ทำกับข้าวทำอาหารทำขนมหรือเปล่า
ใช่
ก็ยังจะยังไม่มีครับเพราะว่าแบบว่ามัน
ยังไม่มีช่วงนี้ก็วุ่นๆกับ
มันต้องใช้เวลาแบบว่าถ่ายเยอะไงครับหนึ่งหนึ่งคลิปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็
อืม อ่ะ
ยังไงอ่ะก็มีคอนเทนต์แบบว่า อย่างอื่นให้ดูแทนครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่นหนอก็จะมีแบบว่า mini mini vlog ละกัน
อ่า
อ่า mini vlog ที่แบบว่าไปเที่ยวกันก็มีเขาใหญ่ไง เขาใหญ่ก็คือกำลังอยู่ในช่วงของการตัดต่ออยู่
อืม
อ่ารอดู
ตัดต่อมาสามเดือนแล้วพูดเล่นพูดเล่น
อย่านะอย่านะ
เอา
อย่านะ
<laughs> ได้ไหมครับ
เออ เขาบอกว่าพบเธอเนี่ยคู่เราก็แบบไม่ธรรมดา เลยสองคน
เรื่องไหนครับในเรื่องไหน
เรื่องไหนนั่นน่ะสิพี่กะจะมาถามเลยอะว่าเออเราว่าเราของเราเนี่ยไม่ธรรมดากันเรื่องไหน
หมายถึงว่า
เออคู่เราเขาบอกว่าช่วงนี้แบบว่า
เขาเขาบอกมาว่าแบบคู่เราแบบไม่ธรรมดาคือ
ไม่ธรรมดาเออ
ก็เลยอยากถามเหมือนกันว่าเรื่องเรื่องไหน
เรื่องไหนเราคิดว่าเราไม่ธรรมดาเรื่องไหน
เออ
อืม
ไม่ไม่รู้เลยครับผมคิดว่าผมก็ปกตินะ
ใช่ไหมหรือว่าเราก็ทำเต็มที่อ่ะเนาะ
เขาบอกว่าช่วงนี้เรา
อืม
ใช่
มาแรงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอะไรนะพี่คนสวย
อ่า
กับหมาเด็กเออมันยังไงคะพอเราฟังว่าเป็นพี่คนสวยกับหมาเด็กเนี่ย
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
คือผมก็ก็คิดว่าอ่ะพี่คิมก็ก็สวยแหละเออแต่เราเราเราไม่ได้เป็นหมาเด็กครับเราเป็นเด็กดีครับ อ่า
เด็กดี
ใช่
บางทีก็
ดี
<laughs>
พอเวลาพอเวลาแบบว่าใครใครใครหลายๆคนเขาเรียกพี่คิมว่าพี่คนสวยแล้วเต้รู้สึก
ดีใจอะเพราะว่าก็ก็รู้สึกว่ามีคนชื่นชมเขาเยอะก็ยินดีดีใจด้วย
แล้วเราดีใจที่มีพี่ไหม
ดีใจ
เราเคยเรียกเขาไหมเราเคยเรียกเขาแบบนั้นไหม
หืม
เราเคยเรียกเขาว่าพี่คนสวย
ก็
ไม่ไม่ไม่
ลองเรียก
โอ้ย
ลองเรียกสิ
เอาพี่คนสวย
เสียงไม่อ่อนโยนเลย
พี่คนสวย
<laughs> อย่า
หิวข้าวจริง
เอาพี่ลองเรียกดิ
ครับก็ก็ก็แปลกดีแปลกดีให้ผมเรียกเขาว่าอะไรผมให้เรียกเขา
เอาแปลก
พี่คนสวยกับหมาเด็กไงเมื่อกี้เขาเรียกพี่คนสวยเหรอ
เออเรียกผมสุดหล่อก็ได้ผมไม่คิดอะไร
อ๋อ ไอหมา
พอเวลาน้องพูดว่าพี่คนสวยเราได้ยินรู้สึกยังไง
ก็แปลกดีครับเพราะว่าปกติไม่ค่อยเขาไม่ค่อยพูดแบบนี้ครับก็
อืม
ก็แอบเขินนิดนึงแหละเพราะจริงๆแล้วคือคือจริงๆอะคิมเป็นคนที่แบบว่าเปิดกว้างจะคือจะเรียกแบบว่าพี่คนสวยก็ได้หรือว่าแบบแบบหล่อก็ได้ได้หมดเลยครับ
แต่ถ้าเต้ล่ะ
พี่พงษ์พี่พงษ์
แต่ถ้าเต้เรียกก็แปลก
พี่พงษ์
ๆไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
วันนี้ลุกมันไม่ได้
โอเค
อ่าวันนี้ลุกมันไม่ได้
วันนี้เขาไม่ได้เสยผม
อ่า
ใช่เดี๋ยวรอรอดูเลยลุคพี่พงษ์จะมาเร็วๆนี้เหมือนกันครับเตรียมไว้ละคอนเทนต์
จริงเหรอ
คือผมอะถ่ายพยายามถ่ายคอนเทนต์แล้วแต่ว่าพอมันออกมามันก็เป็นแบบลุคเดิมอยู่ดี
ภาพสวยหวานอยู่ดีใช่ไหมเออ
อืม
พยายามอยู่พยายามอยู่ครับ
แล้วเวลาถ้าเราเป็นถ้าเกิดว่าเขาเป็นพี่พงษ์อ่ะเต้คิดว่าเราสู้ได้ไหม
สู้ได้
สู้ความหล่อ
พอๆกันแหละ
ได้ได้เออก็พอๆกัน
ความสวยเราก็พอๆกัน
เฮ้ย
เอ้ยแปลก
แปลก
แต่ถ้าสมมติว่าเราชอบแบบไหนเราชอบแบบเป็นพี่พงษ์คนเท่หรือว่าพี่คนสวย
ๆอ่าเอาจริงเป็นได้ทั้งสองแล้วก็ยังไงก็เป็นพี่คิมอยู่ดีแหละอืม
เออจ้าอ่ะพบเธอหน่อยดีกว่าพี่คิดว่านะแฟนๆน่ะน่าจะอดใจรอกันแบบไม่ไหวแล้ว
อืม
ๆจริงๆมันก็
เราอยากจะฝากถึงแฟนๆยังไงกับเรื่องพบเธอนี้บ้าง
เออพี่อยากจะฝากว่าอดทนนิดนึงเพราะว่า
รอบนี้คือ
ทุกคนจะเซอร์ไพรส์
ใช่รอบนี้คือถ้ามาคือแบบตั้งตัวไม่ทันจริงๆนะมันเร็วจริงๆนะ
แน่นอน อืมใช่ผมก็ยังรู้สึกว่าเร็วเลย
แม้แต่ว่าพอเราเราเราเพิ่งรู้มาเหมือนกัน
ใช่
ว่าแบบแบบนี้แบบนี้นะนี่เราก็ตกใจเหมือนกันฮะเลยเหรอ
มาเลยเหรอแสดงว่าเรารู้แล้วว่าวันไหน
ใช่
วันยังไม่รู้ครับแต่รู้แบบคร่าวๆแล้วว่าช่วงไหน
อืม
ช่วงไหนอ่ะงั้นพี่ถามอย่างนี้ละกันเอาแบบ safe safe เนอะแบบเลี่ยงห้องดำถามแบบเลี่ยงห้องดำเลย
โอเคครับ
เลี่ยงห้องดำเลยมาก่อนฮาโลวีนไหม
อันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจ
อาจจะเป็นสิ้นเดือนนี้แหละ
อืม
ไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าน่าจะ
น่าจะ
หลัง
หลัง
หลังฮาโลวีน
หลังฮาโลวีนครับ
งั้น
อืม
อืม
ก็แปลว่าอาจจะมาก่อนคริสต์มาสไหมลอยกระทงไหม
เฮ้ย
ก็ไม่รู้นะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
แต่มันเข้าธีมกันมากเลยนะพบเธอ
ใช่ไหมครับน่าสนใจน่าสนใจนะ
ผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมลองไปเสนอพี่ออฟดูครับ
อืมอืมน่าสนใจน่าสนใจเพราะว่าเหมือนตอนนี้ก็คือมีมีเรื่องหนึ่งที่กำลังจะ
ผมก็คิดอย่างนั้น
on Zomvivor
อืมซึ่งใช่ใช่
ฝากด้วยฝากด้วยเพราะว่าแบบเป็นเรื่องที่เราก็รอดูเหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกันก็คือนั่นแหละฮะเรื่องซอมบี้
ใช่ เป็นซอมบี้เหรอ อืม
นั่นแหละครับ
งั้นโอเคงั้นเป็นว่าเดี๋ยวฮาโลวีนเรารอดู Zomvivor
อ่าเข้า
ใช
ส่วนพวกเธอก็
ธีม
่
เจอกันลอยกระทง
ไม่ได้
ไม่แน่ใจ
ไม่ได้พูดนะครับผมไม่ได้พูด
พี่ฟ้าโทรเลยนะรับสายแล้วนะโอเคเอาฝากให้แฟนๆรอติดตามรอลุ้นกันที่ว่าน่าจะใกล้ๆนี้แหละ
โอเคครับก็ฝากติดตามเรื่องพบเธอด้วยนะครับเร็วๆนี้แน่นอน
ใกล้มากๆแล้ว
อืม
ใกล้จริงๆฝากพี่เนทเจเจแล้วก็ LatteKim กับเรื่องพบเธอด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
อืม บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ